สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่นเกม The King of Fighter Star นะก็เจอกับน้องใหม่แห่งความร้อน เล่าร้อนจริงๆเลย52องศาเซลเซียสนี่มันคือนรกชัดๆ <laughs> มาถึงก็บ่นเลยแม่ง ครับก็หน้าหายตาไปเกือบอาทิตย์นะก็พอดีว่ามันจะหยุดยาวแล้วไงผมเลยต้องนั่งเคลียร์งานก็งานยุ่งนิดหน่อยก็เลยไม่ได้มีเวลามาจะอัดคลิปนะ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดตู้ไอ้นี่นะเนี่ย ไอ้ครานี่วันตรงเนี้ยผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะอีก12วันอันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวพี่ผมเก็บไว้ใช้คอนรัมโบมันจำกัดเวลานะเนี่ยมันจำกัดเวลานะไม่ต้องไปคิดว่าไอ้คอนรัมโบใหม่จะมาผมจะเก็บไว้ใช้ไม่มีทางครับผมบอกไว้ก่อนเขาดักขาวแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัว ส่วนข้างล่างนี้ก็ <laughs> ยังอีกสักพักนะ12วันคงทันแหละไม่ต้องกลัวผมคงเล่นเรื่อยๆฮะแล้วก็อเล็กซานไดร์นะเปลี่ยนธาตุแล้วผมไปตีตักตี้แล้วก็มาเปิดนะไป เนี่ยอเล็กซานไดร์ก็เป็นเขียวกับ ทองนะ ฮะก็ใช้แดงกับเขียว <laughs> มั่วดิแดงกับเขียวนะผมก็มีตัวตีประมาณนี้นะก็หวังว่าจะ โอเคอยู่ หรือไม่ได้รับตั๋วเลยแป๊บหนึ่งนะครับ เหลืออีก5วัน เหลืออีก5วันอเล็กซานดรายจะไป ครั้งนี้ก็ตีชิวๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าผมได้ตั๋วเข้ามาแล้วอย่างรูบี้ผมไม่ต้องรีบหรอกเพราะผมยังไงก็ น่าจะ80,000 up ก็สบายตัวอยู่นะ เก็บไปเชื่อคอนรัมโบยาวๆครับไม่ต้องห่วง
先ほどのお返しです。
มาทีมแดงจัดกรอจัดอเล็กซานดราย โบเดก็เท่ดีนะ ก็โต้อยู่เลยอันนี้ก่อน มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะ พุ่งตีไปก่อน หลบได้หลบได้ก็หลบ อ่ะฮะ โอ้จริงๆแล้วอะไร มารัวแล้ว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  skill แล้ว โอ้ skill มาตีหน่อย รัว skill รัว skill อย่าไปโอ้ยเจ็บชีวิต หมดแล้วหมดของแล้วหมดของ มา เอ็มไมสันเขาดีนะคือว่าเขาตีมาชิดได้สุดๆอ่ะ แล้วไม่โดนเบรกนะไม่โดนเบรกท่าใช่ไอ้เนี่ยติดหินเนี่ยเบรกท่าชัดๆเนี่ยติดไม่แข็งอีกโอ้ยเดี๋ยว ถูก สวยเนี่ยแต่ตัว อ่ะ นี่สิบ20ไหมขอ20ขอ20ได้อยู่ได้อยู่ มาเปลี่ยนสายแล้วมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย สองไม่ติดอีก โอ้ยโหด มาระยะแล้ว โอ้ย ไม่นานจริงแบบนี้ เอาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนข้างก่อน ไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยเจาะโอ้โห เยี่ยมเม็ดไม่ค่อยได้ครึ่งเลย ไปนี่กว่า นะ ติด มาน่าได้อยู่30ไหม ทั้งก่อนจะตีได้40 โอ้ยโชว์ฟอร์มไม่ได้เลย เยี่ยมเลยเครื่องก่อนโหดเยอะ30หน่อย นี่ไงดีวิ่งตก เจาะ โอเค31ก็ได้อยู่
何をしているんだ俺は。
ได้อยู่ ทั้งก่อนผมตีได้44นะฮะ ทีมเบิร์นตีได้ดีกว่านะเพราะว่ามันกรอบแดงแดงมันเป็น EX หมดเลย เราก็ไปเปิดของนะครับเดี๋ยวขอรับก่อน ทำมา200เต็มไม่เป็นไรช่างมัน ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องไอ้แต้มคานิวันนะไอ้ช่วงนี้เพราะว่า รูบี้ผมก็พอประมาณได้ไง งั้นเราก็มานี่เลย มาสุ่ม นี่นะ มันจำกัดเวลานะเพื่อนๆอันเนี้ยจำกัดเวลาผมอยากได้ ถ้าสีม่วงอ่ะเป็นสายสีม่วงผมอยากใส่กับอาคุมะหรือว่าโกคิอะนะเพราะว่าผมเหลือผมอยากทำแต่ละคอลัมโบให้เป็น5ดาวแดงบวกทุกคอลัมโบอ่ะ1ตัวก็ยังดีนะ ก็เลยว่าอยากได้ สีม่วงนะเดี๋ยวผมขอใช้นี่ก่อน วัดดวงก่อนเฟต้า โอ้มันจำกัดเวลานะก็เลยใช้ไปเลยน้องไว้มาเร็วจัด มาซ้ำหนักเลย ก็ขอสีม่วงนะ ลองดูซิมันใช้ยังไง สีม่วงไหม สีแดง โอ้ย ไม่เอา เดี๋ยวแล้ว มันใช้ยังไงผมไม่เคยใช้นะ โกคิอยู่ไหน อันเนี้ย คือผมมี memory ของเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปปลุกพลังใช่ไหม เนี่ยผมมีเหลืออยู่หนึ่งไงแต่ว่าอันเนี้ย ผมต้องการปลุก memory ของเขาอ่ะ อยู่หน้า memory หรือเปล่าอันเนี้ย เนี่ยแล้วป๊อปเนี่ยเปลี่ยนธาตุขอสีม่วงนะ เล็งสีม่วงไว้ แล้ว ยังไง ใช้20แล้วมีเท่าไหร่นะ มี20เปลี่ยน100 <laughs> โอ้ย โอ้ยแม่เจ้า อ๋อพวกนี้ใส่ได้ใช่ไหม แล้วอ๋อพวกนี้ใส่ ไม่เอา ไม่ออกอ๋อพวกนี้ใส่แล้วก็ใช้นี้100มีอยู่20แม่เจ้า อันนี้อยู่ใน นี่ใช่ไหม20 30 50 50โอเคต้องเล่นนี้ครบพอดีถึงจะเปลี่ยนสายได้ โอเคเข้าใจ งานอยู่ โอเคหวังว่าจะทันนะไอ้ตรงเนี้ย50พอดี เข้าใจ ก็น่าจะพอแล้ว ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมเดี๋ยวถ้าครบยังไงผมจะมาใช้อีกทีนะสำหรับใส่โกคินะตอนนี้ผมเพิ่งกระจ่างแจ้งได้ว่าอ๋อมันใช้อย่างนี้ <laughs> ลูกเล่นเยอะนะลูกเล่นเยอะของเขาต้องนู่นนี่นั่นนี่นะ ครับ bye bye ครับ bye bye ขอไปเปลี่ยนตี้ตีใหม่ก่อนเด้อ